เอาไปดูเพจศูนย์ทนายความโพสต์ข้อความเรื่องศาลฎีกาไม่ให้ประกันบัสบาสเป็นครั้งที่ 3 อันนี้ก็ความผิด 112 นะคะ ถูกจำคุก 50 ปี แม้จะเพิ่มเงินประกัน 500,000 และยินยอมติด EM ก็ตามที 50 ปีก็จะเหลือ 25 ค่ะ คือไม่เกิน 20 หรือ 25 นะ คือไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามทีก็จะให้จำคุกไม่เกินเท่านี้
ครับ
วันนี้ทนายเขายื่นขอฎีกาค่ะ บัสบาสคือมงคลถิละโคตรพ่อค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์นักกิจกรรมเชียงรายวัย 30 ปี จำเลยในคดีมาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ จากการโพสต์ Facebook 27 ข้อความ 27 ข้อความนี่แหละค่ะ คือต่างกรรมต่างวาระ บัสบาสถูกจับกุมและดำเนินคดี 2 ครั้ง หลังนั่งอดข้าวประท้วงเรียกร้องสิทธิประกันตัวผู้ต้องขังทางการเมือง หน้าศาลอาญาช่วงสงกรานต์ปี 64 และได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นฝากขังของศาลเชียงรายทั้ง2คดี คดีละ 150,000 บาท รวม 300,000 บาท จากกองทุนราษฎรประสงค์ ก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อเดือนมกราคมศาลชั้นต้นพิพากษาว่าการกระทำของบัสบาสเนี่ยเป็นความผิดจำนวน 14 ข้อความ ยกฟ้อง 13 ข้อความ เนื่องจากไม่สามารถระบุได้ว่า หมายถึงราชการปัจจุบัน และบางโพสต์ก็ไม่เป็นการดูหมิ่น หมิ่นประมาท หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาททำให้ไม่เป็นความผิดตามมาตรา 112 ลงโทษจำคุกกระทงละ 3 ปีรวม 14 กระทง จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษให้ 1 ใน 3 คงจำคุกกระทงละ 2 ปี รวมโทษจำคุก 28 ปี ต่อมาจำเลยและโจทยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ภาค 5 โจทก์ขอให้ศาลลงโทษจำเลยในทุกข้อความรวม 27 ข้อความ เมื่อ 18 มกราคม 67 ศาลเชียงรายอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 5 พิพากษาแก้ไขคำพิพากษาของศาลชั้นต้น โดยเห็นว่าคำพิพากษาของศาลฎีกา หมายเลข 6374/56 วางหลักความผิดตามมาตรา 112 คุ้มครองรวมถึงอดีตกษัตริย์ด้วย คุ้มครองรวมถึงอดีตกษัตริย์ด้วย จึงเห็นว่าจำเลยทำความผิดอีก 11 กระทง ที่ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นยกฟ้อง ลงโทษจำคุกกระทงละ 3 ปี จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษให้ 1 ใน 3 เหลือจำคุกกระทงละ 2 ปี รวมจำคุก 22 ปี เมื่อรวมโทษจำคุกใน 14 กระทงก่อนหน้านี้ รวมเป็นโทษจำคุก 50 ปี ซึ่งเป็นโทษจำคุกในคดีมาตรา 112 ที่ถูกจำคุกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ศาลฎีกายกคำร้องขอประกันบัตรบัสครั้งที่ 3 หลังทนายยื่นฎีกาเพิ่มวงเงินเป็น 500,000 บาท 18 มกราคมปี 67 ในวันฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรภาค 5 เนี่ย ทนายได้ยื่นคำร้องของปล่อยตัวชั่วคราวตอนนั้นเงินประกัน 400,000 ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ศาลฎีกาพิพากษาสั่งต่อมาในวันเดียวกันศาลฎีกามีคำสั่งไม่อนุญาตประกันตัวระหว่างฎีกาเนื่องจากพฤติการแห่งคดีประกอบกับศาลอุทธรภาค 5 ลงโทษจำคุกจำเลยถึง 50 ปีหากปล่อยตัวชั่วคราวเชื่อได้ว่าจะหลบหนีให้ยกคำร้องทำให้บัสบาสถูกจับตัวถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำเชียงรายในระหว่างฎีกา 9 กุมภาพันธ์ 67 ทนายความยื่นคำร้องของปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างฎีกาอีกครั้งศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ศาลฎีกาพิจารณาสั่งเช่นเคยศาลฎีกามีคำสั่งเมื่อ 10 กุมภาพันธ์ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยให้เหตุผลเดิมนะคะล่าสุดวันนี้ทนายความได้ยื่นฎีกาโต้คำพิพากษาของศาลอุทธรภาค 5 ต่อศาลฎีกาพร้อมกันนี้ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฎีกาอีกครั้งเป็นครั้งที่ 3 วางเงินประกัน 500,000 บาทระบุเหตุผลสำคัญในคำร้องว่าคดีของจำเลยยังไม่สิ้นสุดได้ยื่นฎีกาต่อศาลมาพร้อมกับคำขอร้องปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นฎีกาและที่ผ่านมาไม่เคยมีพฤติการหลบหนีรายงานตัวต่อศาลตลอดนอกจากนี้ยินยอมให้ศาลกำหนดเงื่อนไขการปล่อยตัวไม่ว่าจะมีการรายงานตัวต่อผู้กำกับดูแลการติดกำไล EM ก็ตามซึ่งวันนี้พิเคราะห์แล้วเนี่ยไม่อนุญาตค่ะ ไม่อนุญาตจึงถูกขังที่เรือนจำกลางเชียงรายต่อไป ปัจจุบันคือ 16 พฤษภาคม 67 บัสบาสถูกขังในเรือนจำกลางเชียงรายมาเป็นเวลา 120 วันแล้ว นับตั้งแต่วันนี้เขาเดินทางมาฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ที่ศาลเชียงรายด้วยตนเอง โดยระหว่างถูกคุมขังบัสบาสอดอาหารนับตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึง 24 เมษายน 2567 เป็นเวลารวม 58 วัน หลังการอดอาหารของบุ้งตะวันและแฟรงค์เพื่อร่วมเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ต้องขังการเมืองทุกคน บอกแล้วว่าอย่าเขียนว่าเป็นผู้ต้องขังทางการเมือง การละเมิดมาตรา 112 ไม่ใช่คดีการเมือง อันนี้เป็นคดีหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายสถาบัน
ครับ
แล้วกฎหมายเนี่ยรวมไปถึงอดีตกษัตริย์ด้วยเพิ่งจะได้ยินคำนี้ จำได้ไหมที่เคยเล่าให้ฟังบัสเนี่ยเป็นพ่อค้าออนไลน์คนหนึ่งแหละ ที่อยู่ในข้อมูลชุดความคิดหนึ่ง แล้วบัสก็โพสต์บางทีก็แชร์ การที่โพสต์และแชร์เนี่ยต่างกรรมต่างวาระไงนะมันก็เลยต้องโดนกระทงเยอะทีนี้เขาเก่งว่าถ้า 500,000 เนี่ย <coughs> บัสเนี่ยหนีแน่นอน หนีแน่นอนเขาก็เลยไม่ยอมปล่อย
ใครเป็นคนนิยามคำว่าคนไหนจะเป็นนักโทษทางการเมืองได้บ้าง
พวกเขานิยามกันเองนะศูนย์ทนายความ
ไหมก็เคลมว่าทั้งหมดเป็นการเมือง
ไม่ต้องดูอะไรเนี่ยนี่ข่าวนี้มาจากเพจศูนย์ทนายความนะ
ใช่ไหม เออใช่ไหม เนี่ย
บัสบาสถูกขังในเรือนจำกลางเชียงรายมาเป็นเวลา
ใช่
120 วัน
ครับ
จริงๆนี่เกรงใจนะ
อืม
จริงๆอยากใช้คำว่า
อ่า
112 วัน
<laughs> ครับ
แล้วดูดิ27 กุมภาพันธ์24 เมษายน 24
นะ คำถามคือเนี่ยนักโทษทางการเมืองผู้ต้องขังทางการเมืองเนี่ยตกลงใครเป็นคนให้คำนิยามคดีไหนบ้างใช่ไม่ใช่อะไรทั้งหลายก็เคลมมั่วกันไปหมดนะครับแล้วก็เหมารวมว่าทุกคน
มาตรา 112 ไม่ใช่คดีการเมืองค่ะ
อ่า ใช่ไหม อ่าเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น
คุณหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายสถาบันกษัตริย์
ครับ
คดีหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายไม่ใช่คดีการเมือง คดีการเมืองคืออย่างเงี้ยอย่างพวกเราลงถนนไปนู่นนั่นนี่โน่นอ่ะกบฏก่อการกบฏเป็นภายในราชอาณาจักรอะไรก็ว่าไปอันเนี้
อืม ครับ ครับ นักการเมืองทุจริตเงี้ย
ย คดีการเมือง
คุณบอกเป็นการเมืองไหมล่ะ
คดีการเมือง
มันทุจริตไง
อันนี้คดีการเมืองนักการเมืองทุจริตคดีการเมืองผักริมรั้ว
อ่า
ชั่วกินได้อะไรอย่างเงี้ยการเมือง
ไม่ผมไม่ใช่การเมือง ทุจริตคือทุจริต
ทุจริตคือทุจริตไง
มันต้องแยกกันการเมืองมันคือแค่เรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกันอย่างที่ว่าแล้วไปชุมนุมประท้วงอะไรต่างๆนะอย่างสงบปราศจากอาวุธทำไมมันต้องมีแยกแยะตรงนี้ล่ะแต่ถ้ามีอาวุธคุณไปฆ่าคนตายนั่นฆ่าคนตายนั่นฆาตกรรม
คดีการเมือง
ถูกไหม
ให้นักการเมืองไปยิงคนตายก็ไม่ใช่คดีการเมืองอันนี้คดีฆาตกรรม
เออ อ่า ใช่ไหมอย่างเงี้ยต้องแยกไหมอ่ะ
แต่อย่างไรก็ตามทีมาตรา112ไม่ใช่คดีการเมือง
ไม่ใช่การเมือง ครับ
ไม่มีใครเนี่ยเอามาตรา112ไปล่ามใคร <coughs> เพราะผลประโยชน์ทางการเมือง
อืม
ไม่มีแต่ว่าเขาเห็นว่าเธอนั้นน่ะล่วงละเมิดแล้ว
ทนายความมาทำคดีเกี่ยวกับการเมืองแล้วถูกพักแล้วหายไปอย่างเงี้ยผมคิดว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าอย่างเงี้ยการเมืองคดีอย่างเงี้ยการเมืองถูกไหม
ทำไมเมียทนายความไม่ไปฉาทักษิณวะ
เออ อย่างเงี้ย ใช่ไหม
เธอพูดกับสามีฉันในวันแรกที่
อืม ถูกอุ้มหายอะไรทั้งหลายเนี่ย
<coughs> ที่หายไปอ่ะ
อย่างเงี้ยเรียกว่าคดีการเมืองถูก่ไหม
ใช